สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง Shabu TV นะครับกับเกม Last Day of Survival นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟใหม่นะครับผมเซิร์ฟเก่าผมก็จบแล้วนะเพิ่งจบวันนี้เลยนะครับตอนเย็นที่เซิร์ฟ Solo Duo X10 นะครับก็จบลงแล้วครับอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าผมตั้งค่าอะไรบ้างนะครับผม ไปกันเลยครับ คือหน้าเกมก็จะประมาณนี้นะเป็นไทย X5 คูณ5นะครับผม rate 24นะครับของตกนะครับเล่นได้4คนนะครับผมไปแล้วเราไปดูอันที่2เลยนะครับผม อันที่2ก็ เวลาบัตรนะก็ตามนี้เลยนะ 3,000 3,000 5,000 7,000 นะครับ airdrop นะครับผมก็จะตั้งไม่เยอะไม่ไวมากนะครับผม โอเคส่วนคูณนะครับก็จะคูณ5หมดเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะใครจะมาเล่นก็ฝากด้วยนะครับไทย X คูณ5นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับผมเข้าไปเกมดูว่า ต้นเกมผมแจกอะไรนะก่อนอื่นเราก็พิมพ์ตัวใหญ่นะครับ T ใหญ่แล้วก็ H ใหญ่นะครับผม แล้วก็เว้นวรรคอันหนึ่งนะครับแล้วก็กด X นะ X ใหญ่แล้วก็เลข5นะครับผม แล้วเราก็กดโอเคไปเลยนะครับผม ก็จะเจอตัวนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเข้าเกมเลยนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมคือเข้ามาผมก็จะแจกเซตนี้เลยนะเป็นเซตกระดูกเลยนะครับผม แล้วก็ปืนฟาร์มัสเลยนะ กระสุน200เลยนะครับผม ผมว่าแบบยิงแหลกเลยนะครับจะแจกหมดเลย ก็ตามนี้เลยนะเซตนี้เดี๋ยวมันจะลองกดตายดูนะมามันจะได้อะไรนะครับผม ไปเดี๋ยวลองกดตายดูนะครับผม ของก็ตกหมดเลยนะ โอเคครับก็มาแล้วนะครับตายเกิดมาก็จะเป็นชุดหนังนะชุดหนังแล้วก็ปืนกลมือเบานะครับผมก็แจกเลยนะแล้วก็มีดด้วยนะมีมีดด้วย แล้วก็กระสุนแค่10นัดนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะตอนนี้ผมเพิ่งเปิดตอนนี้เลยนะฝากมาเล่นด้วยนะถ้าใครจะมาเล่นครับตอนนี้เพิ่งมีคนเดียวนะครับผม ผมแจกเหรียญ 100% นะแต่ขอให้เล่นแค่4คนนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็มาโปรโมทเซิร์ฟของผมแค่นี้นะครับ โอเคครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย